คำเตือน ไม่มี
อ้าวเหี้ยแย่งกูพูดเฉยเลย
Just caught in the undertow.
Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาสอนวิธีการ การ การทำ เครื่องเตือนเตาเผา นะครับ ก็ ตอนนี้ตอนเตือนผมพูดดังไม่ค่อยได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียม บล็อกอะไรก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็ อืม เครื่องเตาเผา redstone torch redstone ตัวเชื่อม redstone แล้วก็ อะไร โน้ต โน้ตบล็อก โน้ตบล็อก ก็ sticky นะครับ เนื้อขาดไม่ได้เนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อไม่ต้องเนื้อก็ได้อะไรก็ได้นะที่มัน มันละลายสมมติว่า diamond นะครับ ก็วิธีที่หนึ่งก็ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ขุดดินแล้วข้างหน้า วาง sticky ไว้ข้างตรงนี้แล้วก็วาง เอาอย่าพึ่งนะครับ เอาวาง redstone ตรงนี้ ก็วาง วางไว้วางไว้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะไปช้าๆนะครับ วางตัวเชื่อม redstone นะ ก็ วางงี้แล้วก็ลากลงมา ลากลงมาลากลงมา ก็ได้นะครับ ถ้าก็อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ ครับให้ตีอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใส่ใหม่ นะครับ ก็วาง น็อต โน้ตโอ้ย มานะครับกล่องดนตรี วางนี่ครับแล้วก็ปรับเสียงตามใจชอบครับ อ่ะก็เสียงอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ เออเอา วางไว้เอาอะไรบล็อกห่างมาจากนี้หนึ่งนะครับ บล็อกวางนี้ redstone redstone โอ้ย แล้วโคมไฟหินแดงแล้วก็ ผมมาเชื่อมตรงนี้ไฟมันจะดับนะครับ ให้เราหันไปทางซ้าย วาง วางอันนี้นะเขาเรียกว่าที่เชื่อม redstone ปรับเป็นสี่นะครับ นะครับเอาลากมา ให้ถึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมไปตรงนี้ จบแล้วครับก็ ก็ลองดูนะครับ ติ้งอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ก็ การทำก็ง่ายๆนะครับ เอเดี๋ยวเออวันนี้ผมขอแถมฮะ มันก็จะแถมทำไมนะครับ เดี๋ยวก็เจอผู้ชมได้นะครับ เออ ผม เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสาม หรือ หนึ่งจุดสองจุดสี่ นะครับ ชอบ redstone lamp นะโคมไฟ redstone นะครับ ดูนะครับ เออมันจะเป็นไฟ มันจะ มันจะแตกต่างกับ หิน แสงอะไร หินเรืองแสง แหงเรืองสี เอา เอาละ ติดเหลแล้วกู ไหนวะ นี่ครับ คุณ คุณลอง คุณลองว่าอันไหน อันไหน สวยกว่า นะครับ ก็ลองไป ทำกันดูที่บ้านนะครับ เออ ผมก็มีอะไรแปลกๆมาเล่นนะ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ วันนี้ผมมาแถมหลายเรื่องครับ อืม มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเราปล่อย creeper ไป เอา เอา ลืม นะปล่อย creeper creeper ก็ วาง วางแมวครับ ปุ๊บ creeper จะหนีทันทีครับ ลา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  เอาไม่ไปล่ะ เอา creeper มันจะกลัวแมวนะครับ นะครับ นะครับ Creeper เวอร์ชันนี้ N มันฉลาดมากนะครับ พวก เอ็น พี ซี พวกมอน monster ฉลาดมากเวอร์ชันนี้ สมมติว่าก็ ชาวบ้านนะครับ อันนี้ซอมบี้ อันนี้ชาวบ้านนะครับ ก็สมมติว่าวางชาวบ้านไว้ตรงนี้ ซอมบ้าปะทะ ซอมบ้านปะทะซอมบี้นะครับ ซอมบี้มันทรมานนะครับ ดูดูการเดินของ ของ เอ็น พี ซี นะครับ ดูอ้าว มัน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper แล้วกัน ครับ เอ็น พี ซี จะอยู่ตรงนี้ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เฟลนะครับ แมงมุม โอ้ ชิต วันนี้เรามาเล่นอะไรกันเถอะ แมงมุมหนึ่งตัว อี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 ก็ขอขอบคุณนะครับ ติดตามคลิปหน้านะครับผมครับ